สวัสดีปีจอค่ะ ไปเร็วนะคะ เพราะมันจะมืดแล้วนะคะ สวัสดีปีจอเลย ปีจอเดือนนี้หมายเลขเก้า หมายเลขเก้าเนี่ย ตอนนี้ฮวงจุ้ยมันยุคแปดใช่ไหม หมายเลขเก้ามันก็ยังไม่มีพลัง เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งหมายเลขเก้าจะ ชวดช่วงชัชวาลมาก ตอนนี้ต้องใส่เสื้อผ้า ถ้าหมายเลขเก้ามาต้องใส่สีสดๆค่ะ แดง ส้ม ชมพูโอรส นะคะ ผู้หญิงก็ใส่จับๆเข้าไปเลยนะคะ โอเค ม่วงเข้ม ม่วงไทยพาณิชย์อะไรพวกนี้ค่ะ ใส่ไปเลย มันเป็นธาตุไฟ สีพวกนี้เป็นสัญลักษณ์ของธาตุไฟแล้วเดือนนี้ จอเนี่ยหมายเลขเก้าใช่ไหม ก็หมายเลขเก้าก็เป็นไฟไง แต่ไฟมันยังไม่ ไม่เต็ม ไม่ ไม่สว่างเต็มที่ เอา เอาอย่างนี้ดีกว่านะ อ่า ง่ายๆ เข้าใจง่ายๆเลย ไม่ต้องพูดที่ให้ลึกลับอะไร ก็คือเราก็ต้องใส่เสื้อผ้าสีพวกนี้ไปกระตุ้น บางคนไม่ได้ใช้เสื้อผ้า ใช้ผ้าปูที่นอน ใช้ผ้าขนหนู ใช้อะไรอะไร ใช้ไปเถอะนะ เรียนมาแบบนี้ทำไปเถอะค่ะ ทิศนอนก็ มุนๆไปนะคะ ถ้านอนไม่ได้ก็เอียงไปเอียงมาแล้วกัน ทิศเหนือ เป็นของแกนตะวันตะวันออกเขา เหนือกับตะวันออก เหนือกับตะวันออกนะคะ ดี เดือนนี้มันดีสองทิศ ส่วนพวกกลุ่มทิศตะวันตกก็จะมีตกตะวันตกตรงๆกับตกเฉียงเหนือสองทิศที่ดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เอ่อกลับหัวกลับหางเอาก็ได้คืนนี้นอนฝั่งนี้ คืนนี้นอนฝั่งนี้ แต่ต้องคนเดียวนะ ถ้ามีคู่นี้ก็ ก็คงแปลกๆประหลาดนะ คู่คงจะ อืม <laughs> มีนายอยู่คนหนึ่งนะคะ เคยรู้จักกัน ระดับใหญ่แล้วค่ะ เออท่านนอนกลับหัวไปทางไหนภรรยาท่านก็กลับไปด้วยภรรยาท่านก็ดีไปอย่างนะคะ ท่านหันหัวไปทางไหนภรรยาท่านก็ตามไปด้วยค่ะก็จริงๆแล้วผู้หญิงก็ต้องตามสามีค่ะนอนตามสามีนะคะส่วนพวกเตาไฟอะไรก็จะเป็นของผู้หญิงนะคะเออตำราฮวงจุ้ยจะต้องเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เดือนนี้หมายเลขเก้าเนี่ยไม่ใส่เสื้อผ้าสี พวกฟ้าอ่อนฟ้าแก่น้ำเงินกรมท่าเด็กเด็ดขาดถ้าใส่แล้วจะไม่มีโชคเพราะว่าหมายเลขเก้ามันเป็นไฟเราจะไปทำลายมันไงไฟยิ่งไม่ได้มีพลังมากมายอะไรต้องใส่สีไปเพิ่มพลังค่ะจะได้โชคดีเฮงๆนะคะ เออเดือนนี้ก็ไม่มีอะไรนะเพราะว่าเนี่ยบอกไว้หมดแล้วเนี่ยขอให้โชคดีมากๆนะคะรวยๆค่ะสวัสดีค่ะเดือนหน้าดีมากๆเลยนะคะ